สวัสดีครับพ้อกันอีกแล้วครับแซ่บคือเก่าแฟนเพจครับมื้อนี้ก็มากิน คั่วไก่ครับคั่วไก่บ้านแซ่บๆนำกันนะครับมาเด้อครับ แซ่บๆกันครับ คำแรกก็จ้ำก่อนนะครับจ้ำน้ำก่อนครับ แซ่บครับ คำมันใหญ่ครับ คั่วไก่บ้านแซ่บๆเลยเนาะครับ อืม อืมแซ่บครับ อืมซดน้ำก็แซ่บครับ